หลุดโป๊ะอีกรอบ เพจดังหย่อนภาพเด็ด งานนี้ทำชาวเน็ตคอมเมนต์สนั่น ก่อนหน้านี้แฟนเพจเฟซบุ๊กได้โพสต์ข้อความว่า จะมีข่าวเพื่อนแย่งแฟนเพื่อนให้สะเทือนวงการอีกแล้วหรอ ต้องทำตัวยังไงก่อน และล่าสุดแฟนเพจเฟซบุ๊กได้โพสต์ภาพที่แคปจากอินสตาแกรมของกวาง ที่ได้ถ่ายภาพรวมกับสาวแก๊ง ซึ่งในภาพนี้มีกวาง ทับทิม และแฟนของทับทิม ต่อมาเป็นภาพที่แคปจากอินสตาแกรมทับทิม ซึ่งทับทิมนั้นได้โพสต์ภาพตัวเอง พร้อมแคปชั่นว่า ต้องน่ารักขนาดไหนถึงจะถูกรักแบบหัวปักหัวปำ หลังจากนั้นแฟนหนุ่มและกวางได้เข้ามาคอมเมนต์กลับ ซึ่งกวางได้แท็กหาแฟนหนุ่มของทับทิมอีกด้วย